ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจในการเลี้ยงพงเลี้ยงผึ้งผึ้งโพรงตอนนี้ก็ใกล้ถึงเดือนที่จะวางโกนผึ้งประมาณอีกสักเดือนสองเดือนตอนนี้เขาก็ได้จะมานำเสนอด้วยการเตรียมนะครับตอนนี้พยายามที่จะให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้เตรียมโกนผึ้งนะครับนะครับเนาะในการเจาะที่วิไลหอมผญามก็เปิดดูฤกษ์ดูวันเถอะนะครับในการเจาะนะครับนะครับเขาพยายามออกแบบตีให้มีความหลากหลายมีโกนผึ้งทำจากไม้ซักโกนผึ้งทำจากไม้อัดนะครับเนาะพยายามทำให้มันมีความหลากหลายปีนี้เขาจะผลิตสินค้าอันตัวแรกก็คือคงจะเน้นเป็นโกนผึ้งนะครับเขาจะได้ขายโกนผึ้งจัดจำหน่ายให้กับอุ้ยแม่อุ้ยนะครับที่สนใจนะครับอันนี้เป็นโกนไม้ซักนะครับเขาประยุกต์ใจจากที่เป็นทำโกนไก่โกงไก่เขามาทำนะครับอันนี้เป็นไม้ไม้มะม่วงไม้จามจุลีอันนี้จะเป็นแนวตั้งนะครับที่เขาออกออกแบบนะครับสามารถสั่งกำห้าสิบกำร้อยได้นะครับนี่งามแน่นอนหนึ่งโกนก็ได้น้ำผึ้งประมาณห้าถึงสิบสองขวดแล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะอันนี้เป็นลักษณะของรูปทรงของผลิตภัณฑ์ของเฮานะครับติดต่อและส่งได้ตั้งแต่ภาคเหนือทุกจังหวัดนะครับเนาะแต่ขอให้หนักน้อยนะครับเนาะแล้วก็ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลชลบุรีนี่สั่งได้เลยครับส่งฟรีครับส่งฟรีนะครับเนาะทดลองเลี้ยงผึ้งในพื้นที่ว่างนะครับเนาะก็สามารถสร้างรายได้เฮาได้นะครับมันก็ใช้เวลาบ่เหมือนนะครับปกติบางพื้นที่มันก็จะวางไว้ที่เดือนประมาณเดือนเมษามีน้ำก็เก็บนะครับเก็บน้ำผึ้งเดือนห้าอันนี้ก็เขาจะมาทำเป็นฟีโรโมนนะครับเนาะเขาจะเตรียมถ้าเกิดซื้อโกนผึ้งที่นี่นะครับเนาะของวิไลหอมพญากลุ่มปะอุ้ยแม่อุ้ยที่อยู่ในชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นไม้ไก่นะครับเขาจะมาผสมกับขี้วัวมายาแนวในโกนผึ้งที่มันเป็นหูนะครับเนาะนะครับนั่นจะมีไม้อยู่ในชุมชนเขาพยายามใจภูมิปัญญานะครับที่นำมาใจนะครับขี้วัวนะครับผสมไม้ไก่นะครับเขาก็มาผสมเพื่อเกิดความเหนียวนะครับซึ่งไม้ตัวนี้บางทีมันก็ไปใจทำเตียนแส้อย่างนะครับเนาะเป็นโบราณมันจะยางๆน้อยนะครับเนาะนะครับซึ่งก็เขาสามารถหาได้ในชุมชนนะครับอันนี้ก็ได้เข้าไปเฮียนในยางขนาดเลยนะครับหันก็ที่บรรจับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับนี่เพื่อจะขูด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 ตัวนี้มานะครับผสมกับขี้วัวนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนาะบางพื้นที่บ่มีอาจจะบ่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับเนาะอันนี้เขาก็จะทำขาขายด้วยนะครับขาเล็กขาโกนผึ้งขายตัวนะครับ ส่งได้หมดเลยครับเราอาจจะพัฒนาเป็นภาคีเครือข่ายกันในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเนาะ ที่ผ่านมาก็พยายามค้นหาอาชีพป้าอุ้ยแม่อุ้ยและอันอย่างที่มันเหมาะสมที่สุด จับต้องได้ทำง่าย นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการยาแนวหรือว่ายาจุดตี เป็นห้อยหูตีในส่วนของบ่ให้แสงเข้าในโกนนะครับต้องรักษาอุณหภูมิของมันนะครับเนาะ อันนี้เป็นขี้วัวนะครับเขาผสมกับไม้ไก่ ตะเกียเนาะตียางๆกลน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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็มาเอามาใส่ตาตี ที่เป็นหูนะครับเนาะ ทีนี้เปิ่นทำแต่นะครับทีนี้เป็นเปิ่นมีองค์ความรู้ที่หลากหลายเปิ่นไปดูงานจากไอ้ที่จังหวัดของสตูลมานะครับเนาะ นะครับ โดยท่านอาจารย์เอนะครับเนาะเป็นคนปาไปนะครับอันนี้เขาก็ได้มาขยายพื้นที่ในการเรียนรู้ในส่วนของวิไลหอมพญา ซึ่งเขาจะเน้นเป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลายนะครับอุ้ยเขาคงจะเน้นแบบ บ่เฮือเปิ่นเครียดอ่ะ จะเน้นไปยกระดับรายได้ให้รวย ทันทีทันใดบ่ได้หรอกบางคนบ่ต้องการแบบว่า ยามว่างเนี่ยอย่างดีเนาะนี่นะนะครับเนาะที่เขาได้อู้ได้จ่ากันมา อย่างน้อยปีหนึ่งบางคนมีโกนเพิ่งเป็นร้อยกันรายได้ประมาณสักต่อปีก็สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ นะครับเนาะ ปีนี้ผลิตภัณฑ์อันใหม่ฟีโรโมนเขามีจัดขายอยู่นะครับเนาะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในตีช่องของเขาได้นะครับเนาะ และเดี๋ยวเขาจะขยายพื้นที่ไปพื้นที่ต่างๆของจังหวัดพะเยา ซึ่งคงจะเลือกพื้นที่ที่มีความพร้อมของ สภาพแวดล้อมมีผึ้งมีอย่างต่างๆอันนี้เป็นฟีโรโมนนะครับเนาะ เขาจะวิธีการต้ม แล้วก็หลังจากนั้นที่เขาย้าตะกี้เนาะมันแห้งแล้วเขาก็มาย้าในส่วนของ แนวเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาจะใจฝาของมันเนี่ย อันนี้ขอโทษนะฮะเดี๋ยวขอกลับบริการอันนี้เป็นการเตรียมโกนผึ้งใจแก๊สนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการใจฝาเขาจุ่มเลยนะ ถ้าจุ่มนี่ก็เหมือนเคลือบเลยแหละนะครับมันเป็นไข่เนาะไข่เพิ่งอ่ะ ถ้ามันเคลือบตัดฝาเนี่ยโอกาสเข้าสูงมากเลยนะ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะอันนี้จากการที่เขาทดลองการติดตามประเมินผลนะครับปีนี้เขาจะเพิ่มโกนผึ้งอยู่ในชุมชนนะครับเนาะ และขยายพื้นที่ พื้นที่อื่นๆตอนนี้เทศแถวแม่ลาวอำเภอเชียงคำมันก็เลี้ยงผึ้งนะครับเนาะเปิ่นส่งเข้าไปที่ประเทศจีนนี่เป็น วิธีโบราณโบราณน่ะใจ ถังต้มเหล้าเถื่อนน่ะสมัยโบราณเนาะครับเนาะนี่ มีเครือเขาลงใบเตย ตะไคร้หอมอย่างนี้เนาะผสมเข้าไปนะครับ ตะกี้เขาก็ได้ใจหางผึ้งเอาอยู่ในเนี้ยน้ำก็ใส่ท่วมๆหน่อยใจวิธีการกลั่นเหมือน ต้มเหล้าอ่ะนะครับนี่ อันนี้ลักษณะเป็นหางเก่าหางก็ผึ้งเนี่ยถ้าเกิดสังเกตเขาขายได้หมดเลยสร้างอาชีพหนึ่งโกนผึ้ง หางผึ้งตัวอ่อนผึ้ง นะครับไข่หล่อผึ้งขายได้หมดเลย ราคาค่อนข้างแพงถ้าบ่เชื่อก็ลองค้นใน Shopee หรือว่า Lazada ดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นการตั้ง ในส่วนของนี่นะครับเขากับฮื้อนาออนไปห่วมเฮียนหู้นาออนพยาบาลชุมชนต้องเป็นกูยางครับ นะครับเนาะไปเฮียนหู้แล้วก็ถ่ายทอด ผสมผสานบูรณาการในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันรักษาและฟื้นฟูแถมส่งเสริมเรื่องของ เพิ่มรายได้ในการสร้างอาชีพอันนี้เป็นใจ กล้วยเน่านะครับเนาะ หัวกล้วยเน่าเอามายาตรงรอบๆสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใจผ้า มันจะพิวหรือว่าจะหัว ภูมิปัญญาทีนี้มันก็เลยใจตัวนี้แหละใจตัวนี้ยารอบๆนะครับอันนี้เป็นโปรดองซักกับปออุ้ยบุญที่เป็นทำนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูไข่หล่อผึ้งนะครับเนี่ยถ้าเป็นก้อนโดยเฉลี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยขายแป้งขนาดนั้นถ้าทำเป็นก้อนได้นะเป็นแท่งเขาก็เอามาต้มต้มต้มแล้วก็ใส่ในปิ๊มมันนะนะครับเนาะ แล้วก็ทำ แล้วก็ขีด นะครับอันนี้ก็เป็นฟีโรโมน นะครับ ไม่ได้ทำยากเลยนะครับเนี่ย นะตัวอย่างทุกคนสามารถทำได้ ในการส่งเสริมรายได้อาชีพของอุ้ยแม่อุ้ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องคำนึงถึงว่าทุกคนต้องทำได้นะครับเนาะ ตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุผมก็บอกเพื่อส่งเสริมคนเฒ่ามีรายได้ในอาชีพ บางครั้งก็มีปัญหาตลาดนะครับทีนี้เขาโจกดีคือว่า เปิดเป็นช่างไม้ช่างตอกไงเปิดทำเป็นน่ะ ทำด้วยความเข้าอกเข้าใจ ทำด้วยความสามารถทำด้วยภูมิปัญญา ของเปิ้ลอยู่ละนะครับเนาะ ในการจะพัฒนายกระดับ เพื่อมันมีประสิทธิภาพผสมมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนี่ก็พยายามพัฒนาอยู่นะครับเนาะ ปีนี้เขาจะทำในส่วนของตัวกรองผึ้งฮือ อุ้ยไม่อุ้ยนะครับเนาะน่าจะประมาณสักปีหน้าตอนนี้ได้ติดต่อสถานที่ที่ผลิตอันนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ผมทำคนเดียวนะฮะเนี่ย ได้บุคลากรมาเยอะเลยนะครับเนาะประมาณห้าหกคน ร่วมแรงแข่งขัน บางวันก็มาถึงสิบ อันนี้จะเป็นแนวนอนนะครับเนาะอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่จริงตัวนี้จะเป็นมีค้อนอันนี้เป็นตัวอย่าง โกนผึ้งของภาคใต้นะครับน่าจะเป็นใจไม่ยางพารานะครับ ตอนนี้เขาลงชุมชนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเข้าไปอธิบายให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเนาะ ว่าเขาจะทำจะได้ดีนะครับในเรื่องของการสร้างอาชีพในกลุ่มเบาบางคนทุกอย่างหรือว่าเปิดอยู่คนเดียวอีเนาะ ซึ่งในเขตพื้นที่ที่เขาลงฝึกชุมชนเนี่ยเป็นแถวบ้านตั้มไหนเนี่ย แถวบ้านตั้มตำบลบ้านตั้มอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับเป็นแหล่งผึ้งเนื่องจากแหล่งผึ้งนี่คืออย่างเป็นมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับเนาะ นะครับ อากาศดีบ่มีการใช้สารเคมีผึ้งก็เลยอยู่แล้วก็ทุกคนน่ะโดยเฉลี่ยเนี่ยทุกหลัง จะเลี้ยงผึ้ง กันหมดเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีแรงผึ้งถ้าโกนไปวางเนี่ยมันแทบบ่ลงทุนเลยเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่นู่นนี่นั่นนะครับในส่วนของแผนกช่าง นะครับ ก็สามารถผลิตโกนผึ้งได้เพราะส่วนมากก็เป็นช่างไม้ช่างตอกอันนี้เป็นโกนไม้นะที่เขาซื้อจาก กรุงเทพมานะครับ เอาไปใจถ้าโกนไม้เป็นโกนกระดาษทดลองใจแต่มันเป็นโกนสยางพาราผมก็ทดลองปีที่ผ่านบอกเข้านะครับเนาะ ปีนี้เราจะปรับเอาแจ่ขี้วัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ปีนี้น่าจะทำเป็นสเปรย์ขี้วัวนะครับเนาะเพราะว่าค่อนข้างแพงนะครับเนาะน้ำผึ้งนี่ขวดละสองร้อย สองร้อยห้าสิบสเปรย์นิดเดียวเองนะครับเนาะตอนนี้เขามีสูตรนี่ก็เป็นโกน อ่า โกนผึ้งไม่ซักอันนี้เขาก็เชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายที่จังหวัดแพร่นะครับที่เขาทำนะครับเนาะ พยายามเน้นความหลากหลายพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่เพื่อมีคุณภาพเพิ่มขึ้นทำง่าย เข้าถึงง่ายชุมชนสามารถทำได้ที่จริงเราเอาไม้ใหม่นะครับเอาไม้เศษไม้เศษตอกที่ในชุมชนก็ได้นะครับเนาะ พยายามทำที่มีหลากหลายจะได้เป็นการกระตุ้นพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนา เกี่ยวกับกระบวนการคิดออกแบบ แหล่งเป็นเรียนรู้นะครับเนาะ ทุกอย่างที่เราทายถือว่าเป็นการจากที่เราลงมือปฏิบัติจริงนะครับเนาะ ปฏิบัติจริง เราบ่ได้ สร้างภาพ เราบ่ได้ว่า ทำปีละครั้งเขาทำให้เกิดความต่อเนื่องนะครับชุมชนสามารถประเมินเขาได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นภาพโดยความก้าวหน้าในการทำอย่างต่างๆ เขาเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะบ่ได้มีความเป็นทางการ เขาเน้นแบบบูรณาการวิถีชีวิต เมื่อปอุ้ยแม่อุ้ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองคนอื่นหัน ลงทุนต่ำ รายได้ก็ อาจจะบ่สูงแต่สามารถจุนเจือให้กับครอบครัวปอุ้ยแม่อุ้ยได้นะครับเนาะ นะครับ ในการทำต่างๆถ้าเกิดเขาลงทุนสูงเนี่ย โอกาสที่ปุ้ยแม่อุ้ยจะเข้าถึงแหล่งทุนบางทีบ่ได้เพื่อกับหมดกำลังใจนะครับ ตอนนี้กับปัญหาเรื่องตลาดอย่างนี้นะฮะและคุณภาพสำคัญที่สุดในเรื่องของน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งวิไลหอมพญารับรองว่าบ่มีน้ำตาลปนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้จะพัฒนาคุณภาพให้มันดีแน่นอน นะครับ คือสมกับ สิ่งที่เขาจะพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้และขยายในพื้นที่ไปยัง โรงเรียนผู้สูงอายุ อาจจะไปตีบ้านตัวเก่านะครับเนาะตอนนี้เป้าหมายจะไปลงหมู่บ้านตัวเก่ากันที่อำเภอป่งบ้านแซะตำบลควนอำเภอป่งจังหวัดพะเยาและขยายไปที่บ้านผาตั้งนะครับเนาะ แล้วขยายไปที่ แถวสันติสุขขุนกำลังก็ว่ากันไปนะครับกำลังประสานงานเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายอยู่นะครับปีนี้จะเป็นการสำรวจนะครับ นะครับ นี่เห็นก็เปิดออกแบบเปิดเนี่ยนู่นเนี่ยนี่เพราะฉะนั้น เขาสามารถพัฒนายกระดับรายได้ได้ นะครับเขาบ่ได้โกนพึ่งดูของเขามีความงามด้วยนะครับบ่ได้ทำแบบธรรมดาเลยนะครับเนาะ นอนนักเรียนที่บ้านตั้มพะแลกับมาเฮียนนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็ได้ความรู้ได้ขยายพื้นที่ สามารถสร้างรายได้นะครับ อย่างน้อยก็กระตุ้นได้เรื่องของการพัฒนาออกการออกแบบผู้อุ้ยไม่อุ้ยก็ได้พัฒนาสมองนะครับเนาะ ได้ใจ นะครับและมีกิจกรรมร่วมกันมีการแบ่งปันความรู้ นะครับเมื่อระวังกัน ระหว่างชุมชนหรือว่าระหว่างครอบครัวแม้กระทั่งภายในครอบครัวเนี่ยมีพ่ออุ้ยบางท่านก็สอนให้ลูกให้หลานในการทำนะครับเนาะ มันก็มีประโยชน์นะครับ ตามภาพที่ผ่านมาอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นฟีโรโมนนะครับเนาะ นะครับก็จะผลิตขายจัดจำหน่ายปีนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ